ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ออกมาระบุแผนดำเนินการปี 2558 จะมุ่งเน้นพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่และคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจรวมทั้งเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างภาครัฐและประชาชน นายปิยะกิจถาวรรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอบต.และโฆษกศอบต.เปิดเผยว่าในปีงบประมาณ 2558 สำนักประสานนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ศอบต.ได้จัดทำโครงการ 2 โครงการ คือโครงการพัฒนาอาชีพและรายได้ด้านการเกษตรและอื่นๆ และโครงการพัฒนาอาชีพและรายได้แก่กลุ่มพลังมวลชน ซึ่งบรรจุไว้ในกิจกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตการสร้างงานสร้างอาชีพและการลงทุนเพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านเป้าหมายมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยโครงการดังกล่าวจะสอดคล้องกับกลุ่มภารกิจ 5 ด้านการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่และคุณภาพชีวิตของประชาชนตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาและพัฒนาปี 2558 ถึง 2560 ของรัฐบาลและยังส่งผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้เสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างภาครัฐและประชาชนในพื้นที่